อะไรที่ จะพูดคุยนะ ก็คือ เรื่องของความที่ ความไม่ประมาทนั่นแหละนะไม่อยากให้ทุกคน ประมาท ประมาทในญาณประมาทในฌานประมาท ประมาทในในสิ่งที่เราคิดว่าเราเข้าใจแล้วก็ หรือว่าเรา ว่าง ว่างแล้ว นะเข้าสู่ สุญญตาวิหารแล้ว ซึ่งไอ้ตรงนี้มันไม่มีการเข้าการออกหรอกนะแต่ว่าหลายคน ก็ก็เกือบเกือบนะหลายคนที่ที่ที่เข้าไป แล้วก็เป็นขณะขณะอะไรเงี้ยนะ ซึ่งสภาวะนั้นอ่ะนานๆเราอาจจะได้เจอครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนั้นแบบนั้น แต่ว่า คือว่าพอเรา เข้าได้แล้วเนี่ย ในครั้งหนึ่งแล้วทีนี้มันก็จะมีการจดจำไว้บางทีมันจำหรือว่า ความรู้สึกต่างๆเนี่ยที่มันจดจำไว้ มันเกิดขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยถ้าเราก็ แล้วก็ มั่นใจเกิดความมั่นใจขึ้นมาว่าเออไอ้สิ่งเนี้ยมันคือ ความว่างนะหลุดพ้นว่างหลุดพ้นอย่างเงี้ยนะแต่ว่า เรา คือธรรมะเนี่ยมันเป็นขณะขณะเนาะ แต่ว่าบางขณะเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยสภาวะของความว่างสภาวะของนิพพานเนี่ยมันก็อยู่กับเราตลอดแหละ ว่างว่างว่างได้ตลอด ทีนี้ว่า จะถึงตรงนั้นได้เนี่ยนะมันต้องปัญญาเราถึงจริงๆแล้วกุศลเราถึงพร้อมจริงๆนะ อาจจะได้เป็นขณะขณะไปอย่างเงี้ย ดังนั้น ตรงนี้ก็ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองเนี่ยนะท่านก็ยังไม่ประมาทนะ ใช่ไหม ท่าน พอท่านสำเร็จแล้วเนี่ย ท่านก็ยังต้อง มีมีการสำรวจ ตรวจสอบทบทวนตัวเองอีกใช่ไหม ทบทวนตัวเองอีกปฏิจจะก็ทบทวน อะไรท่านก็ทบทวน คือเขาเรียกว่า ปัจเจเวคญาณใช่ไหมญาณที่จะต้อง ทบทวน บางคนนี่ต้อง อย่างมาสเตอร์นี่ อ่าไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดถึงมาสเตอร์นะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นอันนี้ไปแต่บางหลายๆท่านนะที่ท่าน ที่ท่านได้ สำเร็จตรงนี้ไปแล้วนะก็จะทบทวน บางคนก็ทบทวนทบทวนเป็นปีๆสองปีนะบางทีเพราะว่ามันต้องทบทวนจนกระทั่งมั่นใจจริงๆว่าเออเราเราเราไม่หลุดเข้าไปใน ในตัว ไอ้รูปนามขันธ์ห้านี้แล้ว มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ เขาเรียกว่า วิปัสสณูกิเลสเนาะ กิเลสที่มันหลอกเรากิเลสที่มันหลอกให้เราว่าให้ว่างแล้วนะ <laughs> ว่างแล้วนะถึงแล้วนะ แต่ว่าความว่างของพวกเราทุกคนเนี่ย แค่นี้เนี่ยมาสเตอร์พอใจแล้วว่าเราว่างพร้อมที่จะสำเร็จในทางโลกกันไปก่อน ใช่ไหม เราสำเร็จทางโลกเพื่อจะ จัดระบบ ทรัพย์หยาบของเราเนี่ยเนี่ยให้มันให้มันสมดุลสมบูรณ์ ให้มันมั่งคั่งเนี่ย แล้วเราก็ เปลี่ยนจาก ทรัพย์หยาบบางส่วน มาเป็น อริยทรัพย์ ใช่ไหมเพื่อที่จะ คือรวยจนสุดท้ายมันมันมีความตายอยู่เบื้องหน้าอยู่แล้วเนี่ยเราคิดแค่นี้ จะรวยจะจนน่ะสุดท้ายมันต้องตายอ่ะใช่ไหม อ่า แต่การที่เราจะเตรียมกุศล เพียงเพื่อที่จะไปสวรรค์เนี่ยมันมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เอ็ม เอส อาร์ ยังเพื่อไปสร้างวิมานบนกุศลเออเป็น บนสวรรค์นะเป็นอะไรมันไม่ใช่ มันแค่นั้นมันมันน้อยไปนะ คือ ถ้า จะจัดเตรียมกุศลเนี่ย จัดเตรียมในชาตินี้ไปเลยนะ จัดเตรียมกุศลเพื่อที่จะจัดเตรียมทรัพย์หยาบๆเนี่ยที่เราจะจะ ทรัพย์ทรัพย์หยาบเนี่ยส่วนใหญ่มันจะช่วยเรื่องของความสะดวก มันไม่ได้ทำให้เรามีความ เออ รวยแต่เขาไม่ได้ไม่ใช่ว่ารวยแล้วจะมีความสุขนะ รวยแล้วมัน คนมีเงินเนี่ย จะไปเชียงใหม่อ่ะ คนเงินก็สะดวกหน่อยขึ้นเครื่องบินไปเลย คนรวย นะมีคนไปส่ง แต่สมมติสมมติมาสเตอร์ อ่าเป็นคนรวย เป็นคนรวย อ่าจะไปเชียงใหม่ อ่ามาสเตอร์ก็จะไม่ไม่ ไม่ไปไม่ไปเอง มาสเตอร์ก็จะให้คนน่ะขับรถไปที่เชียงใหม่ก่อน อ่าสมมติจะจะใช้รถที่เชียงใหม่เชียงใหม่ได้ใช้รถแต่ตัวมาสเตอร์นี่ก็ให้ให้คนขับรถ คือเรารวยไงมีเงินไงอ่า แต่ก็ขึ้นเครื่องบินไป ประมาณ เราขึ้นเครื่องบินไปแล้วเราก็ให้คนขับรถขับรถไป แล้วเราไปสะดวกเอาที่ ที่นู่นเราก็มีรถใช้ นี่คือความสะดวก และคนที่เขาไม่มีเงินที่จะจะขึ้นเครื่องบินได้ไม่สามารถที่จะจ้างคนอะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายก็ ก็ขับขับรถไปเอง ใช่ไหม นี่ก็หมายถึงว่าทรัพย์หยาบช่วยในเรื่องของความสะดวก อ่า ที่นี่ก็ เรื่องของอริยทรัพย์นี่ นะ แล้วก็ทำไว้แค่ แค่เพียงพอ สำหรับที่จะ เรา จะไปเนี่ยเนี่ยให้มันมีสติให้มันสติสัมปชัญญะ คือ อย่าง เอฟ เอส อาร์ เนี่ย ของเราไม่ใช่แค่เตรียมเสบียงเพื่อจะไปสวรรค์วิมานแค่นั้น เราเตรียม เราเตรียมเสบียงให้หลุดจากสังสารวัฏไปเลยมันดีกว่า เพราะว่า คือเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย สมมติว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีเนี่ยเหมือนกับที่เรา ตั้งเป้ากันไว้นะ เอฟ เอส อาร์ เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบปี มีเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบปี แต่เราจะต้องไป วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏอีกเป็นแสนแสนล้านปีอ่ะ คิดดูว่า เราเราจะทำเราจะเอาแบบไหน นะแต่ภายในร้อยปีเนี้ย พยายามศึกษาพยายาม ปฏิบัติ จัดเตรียมอะไรต่างๆเนี่ยตามตามที่มาสเตอร์บอกนี่แหละสติ เอฟ อาร์ ว่างเนี่ยสุดท้ายมันมาตรงสติ เอฟ อาร์ ว่างเนี่ยนะใช่ไหมแล้วเราก็จะรู้ว่าเออ เราปลอดภัยแล้วภายภาคหน้าเนี่ยคือเอาแค่ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วว่า เราไม่ไปลงอบาย และเราก็ จัดระบบ ทรัพย์หยาบต่างๆในชาตินี้สมดุล มั่งคั่งเพียงพอสำหรับลูกหลาน เผื่อไว้ให้อีกด้วย หลังจากนั้น เราก็ต้อง เตรียม เตรียมปิดสังสารวัฏ ปิดปิดกันเสียที ปิดกันเสียทีตรงนี้ว่า คือว่าถ้า ชาติหน้า ได้เกิดเป็น เทวดา เนี่ย มันก็ สุดท้ายเดี๋ยวก็ ลงนรกอีก ลงนรกก็กลับขึ้นไปเป็นมนุษย์มนุษย์ขึ้นกลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม มัน มันวนเวียนอยู่กับทุกข์ตลอดเวลา เนี่ย เทวดาทั้งหลายก็ไม่ใช่ว่าคือสุขจริงๆเนี่ยมันมัน สุขในการที่จะ การที่ท่านยึดความสุขไว้นั่นนะมาที่คือทุกข์ แต่ คือหลายๆคนอาจจะ ถ้าเข้าใจเรื่องของธรรมะจริงเนี่ยนะ จะรู้ว่ามันทุกข์น้อยแหละเทวดาทั้งหลายก็คือทุกข์น้อยทุกข์น้อยทุกข์น้อย แต่การที่เราจะอยากจะ หลุดจากสังสารวัฏไปให้ได้ มันจะดี หลุดไปซะเพราะว่า ถ้าเรายังคงค้างอยู่เนี่ย ไม่รู้ชาติหน้าจะเกิดเป็นอะไรใช่ไหม แค่นี้ก็ ด้วยความเป็นห่วงนั่นแหละ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ท้าทาย พุทธเจ้าเองท่านก็บอกว่าเธอจงยังความไม่ประมาทให้พร้อมเถิดใช่ไหม เธอยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด เห็นว่า เราก็อย่าประมาท ความไม่ประมาทตรงนี้ก็หมายถึงว่าอย่าประมาทแม้กระทั่ง การปฏิบัติของเราในแต่ละ ขณะ ใน ในแต่ละญาณในแต่ละฌานเนี่ยก็อย่าประมาทว่ามันใช่หรือเปล่าฌานนี้ไหมฌานนี้ไหมฌานนี้ไหมแต่ก็อย่าลังเลสงสัย คือถ้าใช่มันก็ใช่ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าก้ำกึ่งก้ำกึ่งนี่หมายถึงว่าเราก็ต้อง ถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยนะ ก็มาคุยกันใช่ไหม คุยกันสอบถามกัน นะ ก็วันนี้ ก็จะมาคุย ประมาณนี้นะ ก็ พี่แต้มก็มี เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของว่า ความ อยากรวย เออ อยากรวยเนี่ยมัน อยากรวยเนี่ยมันเป็นตัณหาเป็นฉันทะ เออเป็นฉันคือระหว่างฉันทะกับตัณหาเนี่ยเราเรา ต้องแบ่งแยกฉันทะคือความอยากแต่มันเป็นเป็นความอยากที่เป็นกุศล นะส่วนตัณหาเนี่ยมันเป็นความอยากที่เป็นอกุศล เนี่ยนี่แหละ แล้วก็ฉันทะก็เป็นความอยากที่มีปัญญา ส่วนไอ้ตัณหาเนี่ยมันอยากด้วยอวิชชา เนี่ยแหละมันก็แค่นี้แหละ ดังนั้นถ้าเรา สภาวะของเราเนี่ยมีความปรารถนา ที่จะร่ำรวยเพื่อ เพื่อหลุดพ้นอย่างเงี้ยอ่ะมันมันเป็นฉันทะอยู่แล้ว อยากมีความปรารถนาที่ดี นะสุดท้ายเราต้องเอาชนะทุกๆอย่างนะ ชนะ แม้กระทั่งความตายเราก็ต้องชนะ ความแก่ก็ต้องชนะ ชนะความเกิดแก่เจ็บตายชนะหมด ชนะความ ที่มัน ไม่ สมดุลทางเศรษฐกิจในครอบครัวเรา ชนะ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายใน ในตัวเรา เอาชนะให้หมด มันไม่ยากมันไม่ยาก นะเดี๋ยวให้คุณจำนำนั่งสมาธิ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีก ล็อกหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ทีนี้ก็ ตอนนี้ก็คือทำใจให้ว่างๆนะแล้วก็ ทำใจให้ว่างแหละว่างแล้วก็ปฏิบัติขณะที่ปฏิบัติเนี่ยขอให้ปฏิบัติเป็น ฟังคุณธรรมเป็นขณะขณะขณะได้ถ้าจิตมันหลุดออกไปคิดเรื่องอื่นเรื่องใดเราก็มีสติไปรู้ทันมันแล้วก็กลับมาฟังคุณธรรมต่อนะ มันจะได้ ปฏิบัติตรงนี้มันแค่แป๊บเดียวเอง มันได้ทั้งสุขภาพเราด้วยมันได้ในหลายๆเรื่องใช่ไหม แล้วก็ยังได้ มีคาถา นะมั่งคั่งให้อีกด้วย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยแล้วเราเวลาโน้มกุศลเนี่ยมันโน้มกุศลได้ยิ่งใหญ่ นะ ฉะนั้นในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยที่เราสั่งสมกุศลเป็นเป็นฐานไว้เป็นฐานไว้เป็นซัพพลายเป็น แหล่งใจที่จะไปกระตุ้น กระตุ้นไอ้กุศล ไอ้สิบห้านาทีไอ้ก้อนเนี้ยนะ ดันไปให้ไกล อย่าลืมว่าในก้อนเนี้ยมันมีอุอากาสะอยู่ด้วยนะใช่ไหมเออ อ่ะ มีจำเชิญ
เจ้าค่ะ